กลิ่นแก้วนางผิง โดย วริษฐา กลิ่นแก้วนางผิง 18 ตะวันยามเช้าทอดแสงอ่อนๆผ่านเข้ามาทางหน้าต่างเรือนเล็กของผิง ลมเย็นๆยามเช้าได้โชยหอบพาเอากลิ่นหอมเย็นๆของดอกแก้วโรยเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นแก้วเป็นกลิ่นของดอกไม้ชนิดเดียวที่ผิงโปรดยิ่งนัก
คุณหลวงเจ้าขา
ผิงทอดเสียงอ่อนเสียงหวานคลานเข่าเข้าหาคุณหลวงที่ยังคงนอนพริ้มอยู่บนที่นอนแล้วทอดร่างบางลงนอนเคียงข้างกับเขาเอาศีรษะหนุนลงกับแขนกำยำของเขาอย่างนุ่มนวล แขนอ่อนๆข้างหนึ่งของผิงสวมกอดร่างเขาอย่างแสนรักเรียกข้าเสียหวานจนมดยังอยากตอมเยี่ยงนี้เองมีอันใดกับข้าหรือผิง
พลบค่ำนี้ท่านเจ้าคุณก็คงกลับเรือนแล้วสิเจ้าค่ะ
ผิงพูดถึงท่านเจ้าพระยาพิชัยภักดีบิดาของคุณหลวงขจรเหมือนห่วงใยคุณหลวงจึงพยักหน้าช้าๆแล้วยิ้มหวานให้แก่ผิงกอดร่างบางไว้ด้วยรักพางพรรณนาถามข้าเยี่ยงนี้เองคิดอันใดอยู่หรือผิงถามเสียงหวานอีกผิงจึงยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ก่อนตอบเสียงหวานหวาน
บ่าวอยากขึ้นไปกราบท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะในฐานะที่บ่าวคือเมียของคุณหลวงและยังเป็นแม่ของหลานท่านอีกด้วย
สิ้นคำจากผิงคุณหลวงถึงแก่สะอึกกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากเพียงที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่เรือนผิงและมาต่อหน้าต่อตาคุณหญิงช้อยผู้เป็นมารดาท่านกับมารดายังขัดข้องหมองใจต่อกันไม่จางและนี่ผิงยังปรารถนาขึ้นไปกราบท่านเจ้าคุณพิชัยภักดีบิดาของท่านเสียอีกไฟเก่ายังไม่ทันดับนี่ผิงยังคิดที่จะก่อไฟใหม่ขึ้นมาอีกหรือกระไร แขนที่ใช้โอบกอดร่างบอบบางจากผิงอยู่ในเมื่อครู่เริ่มเปลี่ยนไปเป็นต้องยกขึ้นมากายอยู่กับหน้าผากของคุณหลวงขจรเอง ผิงเริ่มกระฟัดกระเฟียดอย่างไม่สมอารมณ์หมายนอนหันหลังขวับให้แก่คุณหลวงในทันทีหากแต่คุณหลวงยังคงนอนนิ่งใช้มือกายหน้าผากอยู่เยี่ยงนั้น ถึงจะเคยเป็นคนที่ดื้อดึงก็จริงแต่ก็มีบางเพลาที่รู้ควรและไม่ควร ยิ่งกับเพลานี้ด้วยไม่สมควรอย่างยิ่งที่ต้องพาผิงขึ้นไปเสนอหน้าบนเรือนใหญ่ให้หัวใจที่ร้าวรานของคุณหญิงช้อยอยู่แล้วต้องปวดร้าวมากยิ่งขึ้น ส่วนคุณสร้อยท่านคงไม่ห่วงใยเพราะดูเธอนิ่งนิ่งราวกับดินที่แห้งน้ำนิ่งผู้หญิงเงียบอย่างยากเข้าถึง บรรยากาศที่เย็นสบายในยามเช้าๆต้องเปลี่ยนไปเป็นความร้อนระอุหากแต่เป็นความร้อนระอุภายในใจของทั้งคุณหลวงขจรและผิงคนหนึ่งร้อนเพราะยังไม่อยากทำลายจิตใจผู้ที่เป็นมารดามากยิ่งขึ้นอีกคนหนึ่งร้อนเพราะอยากย้ำหัวใจหลายๆคนให้เจ็บช้ำเพื่อสังเวยความสะใจให้แก่หัวใจหล่อนเอง จวบจนกระทั่งเสียงทารกน้อยที่นอนอยู่ไม่ห่างจากคุณหลวงขจรและผิงได้ดังขึ้น คุณหลวงลุกพรวดมองไปที่ทารกน้อยอันเป็นสายเลือดของท่านอย่างรักเอ็นดูผิงลูกร้อง
ช่างมันสิเจ้าคะเมื่อมันอยากร้องก็ให้มันร้องไปบ่าวละน้อยใจยิ่งนักเพียงปรารถนาขึ้นไปกราบบิดาสามียังไม่มีวาสนาเยี่ยงหญิงอื่น
ประโยคท้ายของผิงมีทั้งประชดประชันและวิงวอนขอความเมตตาจากคุณหลวงขจรหากแต่ดวงตาแข็งกระด้างพอเห็นคุณหลวงจับกิริยาตนอยู่จึงพยายามข่มกดลงได้ ไปให้นมลูกก่อนเถอะนะผิงอย่าได้แสนงอนกับข้านักเลย
ไม่เจ้าค่ะจนกว่าคุณหลวงจะอนุญาตให้บ่าวขึ้นไปกราบท่านเจ้าคุณพร้อมกับคุณหลวงในพบค่ำนี้ได้
ผิงประกาศเสียงกร้าวแต่เสแสร้งแกล้งก้มหน้าคร่ำครวญร้องไห้เหมือนใจจะขาดร้อนด้วยเห็นใจคุณหลวงจึงเผลอใจรั้งร่างบางของผิงเข้ามาสู่อ้อมกอดก้มลงจุมพิษที่แก้มนวลอย่างปลอบขวัญ ตกลงข้าจะพาเองขึ้นไปกราบเจ้าคุณพ่อในพบค่ำนี้แต่เพลานี้เองต้องให้นมลูกก่อน
เจ้าค่ะ
ผิงรีบรับคำเสียงหวานลืมความโกรธจากเมื่อครู่ไปหมดสิ้นดีใจราวกับไก่ได้พลอยแล้วค่อยๆรีบคลานเข้าไปอุ้มทารกน้อยขึ้นแนบอกก่อนยกผ้าแถบขึ้นสูงพอหัวนมเข้าปากทารกน้อยก็เงียบสงัดไม่มีเสียงร้องแต่อย่างไรขึ้นมาอีกให้รบกวนใจของผู้ที่เป็นพ่อแม่อีกต่อไป ผิงสแยะยิ้มกระยิมยิ้มย่องอยู่ในใจช่างง่ายดายเกินคาดยังอยากเห็นหน้าคุณหญิงช้อยกับนางคุณสร้อยยิ่งนักเมื่อถึงเพลานั้นเพลาที่คุณหลวงขจรประคับประคองอุ้มทารกน้อยไปกับอกข้างหนึ่งและมืออีกข้างก็ประคับประคองเอวบางของหล่อนก้าวขึ้นประกาศในฐานะเมียและแม่ของลูกทุกฝ่ายจะมีสีหน้าเยี่ยงไร บนเรือนใหญ่ของเจ้าพระยาพิชัยภักดีร่างสูงใหญ่ในชุดราชการเสื้อราชปะแตนสีขาวสะอาดตานุ่งโจงกระเบนสีม่วงเข้มกำลังยืนหันหลังใช้สองมือไพล่หลังไว้ สายตาทอดยาวไปเบื้องหน้าอันเป็นกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ท่านเจ้าคุณเจ้าคะจะไม่คิดช่วยเหลืออันใดต่ออีฉันและหนูสร้อยบ้างเลยหรือเจ้าคะ
คุณหญิงช้อยถามเสียงขุ่นเขียวดังสนั่นไปสามบ้านแปดบ้านดวงหน้าขึงขังยืนหายใจฮึกๆคักๆอยู่ด้านหลังของเจ้าพระยาพิชัยภักดี คุณหญิงก็เสียงค่อยๆหน่อยสิไม่อับอายพวกบ่าวไพร่มันบ้างหรือกระไรหากคุณหญิงไม่อายแต่ฉันอายเจ้าพระยาพิชัยภักดีปรามคุณหญิงของท่านทั้งถ้อยคำและแววตาอีกฝ่ายหาได้กลัวไม่ยิ่งแลเห็นกิริยาดังนั้นจากสามียิ่งโกรธยิ่งแค้นหลงคิดเข้าใจไปเองว่าท่านเจ้าพระยาพิชัยภักดีกำลังคิดกำเริบเสิบสารเอาชนะท่านหรือจะคิดชวนทำยุทธหัตถีหรือกระไร
ท่านเจ้าคุณเจ้าคะพูดกับอีฉันเยี่ยงนี้หมายความว่าอะไรอีฉันเองก็พูดแต่สิ่งดีๆด้วยนะเจ้าคะหรือคิดผ่านหาเรื่องกัน
ความพาลเกเรของคุณหญิงช้อยยังคงไม่จบสิ้นซ้ำยังดูรุนแรงหนักยิ่งขึ้นราวไฟลามทุ่ง ยามดีคุณหญิงช้อยก็แสนดีเลิศจนหาหญิงอื่นมาเทียมไม่ได้หากแต่ยามโกรธหรือชังผู้ใดขึ้นมาเสียสักคนคุณหญิงก็โกรธและชังไปจนวันสิ้นลมหายใจฉันไม่เคยคิดหาเรื่องอันใดต่อคุณหญิงดอกนะฉันเองก็ทุกข์ไม่น้อยไปกว่าคุณหญิง คุณหลวงกระทำเยี่ยงนี้ฉันเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ใดเพลาที่พบปะท่านเจ้าคุณฤทธิชัยท่าน ท่านกล่าวเสียงอ่อนๆขณะที่หันหน้ามาจ้องมองสีหน้าคุณหญิงของท่านอย่างขมขื่นใจ
อีฉันก็เยี่ยงกันเจ้าค่ะยังไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ใดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคุณหญิงพวงเยี่ยงกัน ยามที่ปรารถนาจะได้ธิดาท่านมาเป็นสะใภ้ทั้งไปกราบวิงวอนขอความเมตตาจากท่าน เมื่อยามที่ท่านไว้ใจยอมยกธิดาสาวคนเดียวให้ทางเรามาดูแล หากแต่ฝ่ายเรากลับทำไม่ได้ปล่อยให้ธิดาของท่านต้องทุกข์ระทมเพราะถูกคุณหลวงทอดทิ้งไปอย่างไม่ใยดี
คุณหญิงช้อยคร่ำครวญราวกับเป็นตัวของท่านเสียเอง เจ้าพระยาพิชัยภักดีก็มองหน้าสีภรรยาของท่านอย่างเงียบๆนิ่งๆอันที่จริงแล้วอารมณ์เยี่ยงนี้กิริยาเยี่ยงนี้ควรได้เห็นบ้างจากหนูสร้อยตรงข้ามหนูสร้อยกลับนิ่งเฉยชาราวกับไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆเยี่ยงนี้เกิดขึ้นกับตัวของหนูสร้อยเอง หรือจะเป็นเพราะหนูสร้อยไม่เคยมีใจมอบให้แก่คุณหลวงขจรเลยหรือเป็นเพราะหัวใจของหนูสร้อยยังคงไม่ลืมเลือนคุณหลวงมรุพงศ์สิริพัฒน์ ท่านยังไม่เคยลืมเลือนเหตุการณ์เมื่อไม่กี่ปีก่อนที่ผ่านมาเพลานั้นที่เรือนของเจ้าพระยาฤทธิชัยถูกโจรปล้นเรือนแล้วโจรก็ได้จับตัวหนูสร้อยเป็นตัวประกันพร้อมทั้งจะยิงขู่แต่คุณหลวงมรุพงศ์สิริพัฒน์เอาตัวเข้าขวางลูกปืนเพื่อปกป้องชีพหญิงสาวที่ตนรักจนต้องสูญเสียชีพของตนเองคงไม่มีหญิงคนใดดอกนะที่จะลืมชายคนหนึ่งที่รักเธอเพียงคนเดียวยอมเสียสละแม้ชีพตน หากในหัวใจของหนูสร้อยเป็นเยี่ยงนั้นจริงท่านเจ้าพระยาพิชัยภักดีก็จะขอยินดีด้วยเพราะสิ่งนั้นจะเป็นเสมือนเกราะคุ้มกันไม่ทำให้หัวใจของหนูสร้อยต้องเจ็บปวดอันใดเลยเมื่อถูกคุณหลวงขจรทอดทิ้งคุณหญิงทำใจเสียเถิดนะเราคงห้ามน้ำไม่ให้ไหลห้ามฝนไม่ให้ตกห้ามฟ้าร้องไม่ได้ดอกนะอันใดที่มันจะเกิดมันต้องเกิด ท่านเจ้าพระยาพิชัยภักดีพูดอย่างปรงตกหากฝ่ายคุณหญิงช้อยกลับไม่ตกด้วยท่านคับแค้นใจจนแทบอยากยกเท้าขึ้นกระทืบพื้นกระดานระเบียงเรือน พลันก็ต้องหยุดชะงักเมื่อสายตามองไปที่กระไดเรือนเห็นร่างสูงเป็นสง่าของคุณหลวงขจรกำลังก้าวขึ้นกระไดเรือนมา แขนข้างหนึ่งยังคงโอบอุ้มทารกน้อยไปแนบกับอกส่วนมืออีกข้างที่เหลืออยู่ก็จับต้องอยู่กับวงแขนเล็กๆของผิงช่างเป็นภาพอันบาดหัวใจของคุณหญิงช้อยยิ่งนัก ท่านจ้องมองจนในตาแทบกระเด็นออกจากดวงตาทั้งสองข้าง คุณหลวงขจรค่อยๆพาผิงก้าวมาหาท่านทั้งสองอย่างช้าๆแล้วร่างบอบบางของผิงก็ได้ก้มหมอบลงที่ปลายเท้าของคุณหญิงช้อยก่อนที่จะยกมือขึ้นกราบแต่คุณหญิงช้อยชักเท้าทันผิงจึงเปลี่ยนท่าทีเสียใหม่ค่อยๆคลานเข่าเข้าหาเจ้าพระยาพิชัยภักดีและทรุดกายลงกราบด้วยท่าทางอันแสนอ่อนโยน จนคุณหญิงช้อยต้องหมั่นไส้ยิ่งนัก
มึงขึ้นมากราบผัวของกูทำไมอีไพร่สถุน
ความคับแค้นความเสียใจดูเหมือนจะอัดแน่นอยู่ในหัวอกคุณหญิงช้อยมีความรู้สึกเหมือนว่าท่านกำลังฝันร้ายความหวังตลอดจนความฝันต่างๆมลายหายภายในพริบตาหวังที่จะได้คุณหลวงกลับคืนมาให้หนูสร้อย พลางคิดถามใจของท่านเองว่าท่านเคยก่อกรรมทำเข็ญไว้กับผิงแต่ชาติปางใดหนอจึงต้องมาพบพานกับความเลวร้ายจากนางทาสที่ชื่อผิงแรกก็ยังคิดว่าปรามลงไปแล้วที่ไหนได้จู่ๆผิงก็เกิดขึ้นแท่นแย่งชิงคุณหลวงขจรไปจากหนูสร้อยผู้แสนดีจนได้ คุณแม่อย่าไปว่ากล่าวอันใดต่อผิงเลยขอรับกระผมเป็นคนพาผิงมากราบเจ้าคุณพ่อกับคุณแม่เองในฐานะที่ผิงเป็นเมียและแม่ของลูกกระผม แม้น้ำเสียงของคุณหลวงขจรจะอ่อนโยนดวงตามีแววขอรู้แก่โทษหากคุณหญิงช้อยิ่งเคืองแค้นยืนจ้องมองร่างผิงที่ยังคงหมอบนิ่งอยู่กับพื้นเป็นนานก่อนสะบัดหน้าหนีแล้วก้าวหลบหนีหน้าไป ใช่เพราะยอมจำนนไม่ได้คิดวิ่งหนีปัญหาเพียงต้องการหลบเพื่อไปทำใจ ทางเดียวที่จะกำจัดศัตรูของท่านได้นั่นก็คือต้องเหยียบนางผิงมันลงไว้ใต้ฝ่าเท้าให้ได้และท่านต้องคิดหาโอกาสชำระแค้นให้จงได้เมื่อสบโอกาสที่เหมาะ รู้บ้างไหมว่าพูดอันใดออกมานั่นคุณหลวงเห็นไหมว่าคุณหญิงโกรธจนไม่มองหน้าใครแล้ว ท่านพูดนิ่งๆใบหน้าเฉยชาจนยากที่ผู้ใดจะอ่านความรู้สึกของท่านออกแม้คุณหลวงขจรที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบุตรเจ้าคุณพ่อขอรับผิงเพียงต้องการมากราบเจ้าคุณพ่อกับคุณแม่มันผิดนักหรือขอรับผิดจนเกินอภัยหรือกระไรคุณหลวงขจรทอดเสียงอ่อนเศร้าในขณะที่ผิงก้มหน้าลอบยิ้มเมื่อแลเห็นความขัดแย้งจากทุกคนบนเรือนใหญ่นึกภาคภูมิในตัวเองถึงเป็นเพียงทาสแต่ก็ยังมีวาสนาทำลายล้างความสงบสุขของผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเกิดมามากไปด้วยบุญวาสนาเยี่ยงทุกๆท่านบนเรือน พานางผิงกลับไปก่อนเถิดนะคุณหลวงและก็อย่าได้พานางผิงมันขึ้นมาก่อความวุ่นวายใจให้แก่ผู้ใดบนเรือนอีกเลย คิดเสียว่าพ่อขอ ท่านพูดนิ่งๆแล้วก้าวจากไปโดยไม่คิดหันหลังกลับมามองอีกเลยว่าท่าทีของคุณหลวงขจรกับผิงจะเป็นเยี่ยงไร แต่หากเห็นท่านอาจกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ๆเพื่อกลืนความช้ำ พอร่างสูงใหญ่ของท่านเจ้าพระยาพิชัยภักดีให้หลังไปผิงก็ก้มหน้าสะอึกสะอื้นปานจะขาดใจตายคุณหลวงขจรจึงรั้งร่างบางเข้ามากอดทั้งกรีดน้ำตาเช็ดน้ำตาให้ หล่อนเองก็กอดตอบคุณหลวงอย่างไม่เกี่ยงงอนและรู้สึกโล่งอกถึงกับร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาย
ท่านเจ้าคุณกับคุณหญิงคงชังหน้าบ่าวยิ่งนัก <laughs> บ่าวเสียใจเหลือเกิน คิดไม่ถึงเลยว่าพ่อผัวกับแม่ผัวจะชังหน้าบ่าวถึงเพียงนี้
ผิงร่ำครวญทั้งที่ในดวงใจสุดแค้นอย่าได้หมายว่าเป็นพ่อผัวแม่ผัวแล้วคนเยี่ยงหล่อนจะยอมก้มหัวให้ แต่ที่ยอมก็เพื่อผลประโยชน์เข้าหาตัวหล่อนเองดอก หากพ่อผัวแม่ผัวจะเป็นทาสเยี่ยงเดียวกับหล่อนแล้วก็อย่าหมายเลยว่าคนเยี่ยงนางผิงคนนี้จะยอมก้มหัวให้มีแต่รอวันเหยียบลงที่กลางหัวเสียดอก เมื่อไม่รับไม่ปรารถนาได้หล่อนมาเป็นสะใภ้หล่อนเองก็จะไม่ปรารถนาทั้งสองมาเป็นพ่อผัวแม่ผัวด้วยเยี่ยงกัน ผิงถือดีก็ตรงที่มีคุณหลวงขจรเคียงข้างใครก็ช่างที่ชังหน้าลูกและเมียของกูกูก็จะชังหน้าตอบคืนให้ด้วยคุณหลวงประกาศเสียงเข้มก็ด้วยมนต์เสน่ห์กำกับไว้ผิงยิ้มอย่างเต็มหน้าปลื้มจนหัวใจพองโตคับอกเมื่อเห็นคุณหลวงเข้าข้างอย่างซึ่งหน้าเยี่ยงนั้นแต่ก็ยังคงเสแสร้งแกล้งทำสะอึกสะอื้นจนแก้มสองข้างสั่นระริกกลับเรือนเรากันเถิดนะผิง
เจ้าค่ะ
ผิงยอมให้คุณหลวงประคับประคองกลับคืนเรือนแม้ทุกอย่างไม่เป็นไปตามคาดหวังแต่หล่อนก็สุขใจสุขตรงที่แลเห็นคุณหลวงแสดงความรักความอาทรให้ทุกฝ่ายได้เห็นเป็นประจักษ์พยานในความรักที่คุณหลวงได้มีต่อผิง ทุกเหตุการณ์นั้นก็ได้ตกอยู่ในสายตาของคุณสร้อยในขณะที่เธอยืนกอดอกแล้วทอดสายตามายังทุกๆคนด้วยความรู้สึกอันปรงมองทุกคนด้วยความเวทนามนุษย์เป็นเยี่ยงนี้เองดอกหรือรักโลภโกรธหลงไม่มีที่สิ้นสุด คงมีก็เพียงคนที่สิ้นลมหายใจเท่านั้นที่ยุติความรู้สึกทั้งปวงลงได้2 เดือนล่วงเข้ามาแล้วที่คุณหลวงขจรยังคงเสพสุขอารมณ์รักใคร่อยู่กับผิงที่เรือนผิงโดยที่ไม่คิดแม้ไปเหยียบที่หัวกระไดเรือนจนเป็นที่นินทาแก่พวกบ่าวไพร่ทั่วบ้าน ผิงไม่หวั่นในคำครหานินทาใดจากพวกปากหอยปากปูไม่ได้ยินถือเป็นความโชคดีจากพวกบ่าวไพร่แต่หากได้ยินผิงก็จะให้พวกบ่าวไพร่มันช่วยกันตบปากของพวกมันกันเองหล่อนคิดว่ามันคือความสะใจอย่างที่สุด2 เดือนที่คุณหลวงขจรยังคงใช้ชีวิตเสพสุขอยู่กับผิงหาได้สร้างความสุขให้แก่ผิงได้เท่าที่ใจปรารถนาไม่หล่อนยังคงปรารถนาความยิ่งใหญ่มากกว่าที่เป็นอยู่ต้องการให้ทุกคนในบ้านก้มหัวให้ด้วยความเคารพยิ่งกับความเกรงกลัว อันใดกันเล่าที่จะทำให้หล่อนได้เป็นดังความฝันเป็นเสมือนนางพญาหงส์ที่เหินอยู่บนท้องฟ้าและจะไม่มีผู้ใดกล้าเหยียบก้อนเมฆขึ้นมาหยามหล่อนได้ นั่นก็คือคุณหลวงขจรต้องพาหล่อนขึ้นไปเสนอหน้าบนเรือนใหญ่แล้วนั่งพับเพียบเท้าแขนอ่อนๆอยู่บนเรือนใหญ่ในฐานะของภรรยาคุณหลวงเพียงผู้เดียวเพียงผู้เดียวเท่านั้น แล้วทอดสายตามองแสงรำไรที่ขอบฟ้าเสียงนกบินผ่านไปมาพร้อมกับร้องเจ้ยแจ้วผิงมองนกนั่นอย่างสุขใจ ที่ซุ้มต้นดอกแก้วที่กำลังออกดอกเบ่งบานขาวสะพรั่งไปทั่วซุ้มและยังมีร่วงหล่นลงมาขาวเกลื่อนใต้ซุ้มอีกมากมายผิงก้มหน้าหยิบมันขึ้นมาสูดดมกลิ่นหอมเย็นๆจากดอกแก้ว พลันร่างบอบบางก็ต้องสะดุ้งและหลุดออกจากความฝันที่ยังคงนั่งอยู่เมื่อมีวงแขนกำยำของใครคนหนึ่งเข้าโอบกอดหล่อนทางด้านหลังหันขวับก็เจอใบหน้าอันหล่อคมของคุณหลวงขจรที่กำลังส่งรอยยิ้มคมคายมาให้แก่ผิง ผิงฟุบใบหน้าลงกับอ้อมอกอันอบอุ่นของคุณหลวงเมื่อหันร่างเข้าหาผิงนั่งอยู่เสียที่นี่เองข้าหรือก็หาทั่วเรือนใจหายหมดเลยคิดว่าผิงหายไปเสียที่ใด
บ่าวไม่หายไปไหนดอกเจ้าค่ะ คุณหลวงเองก็ทราบไม่ใช่หรือเจ้าคะว่าบ่าวชอบดอกแก้วมาก และก็มักมานั่งเล่นที่ซุ้มต้นแก้วนี่อยู่เป็นประจำ
ผิงทำเสียงอ่อนหวานหากแต่ดวงตาคู่สวยยังคงแฝงไปด้วยความเจ้าเล่ห์ที่คุณหลวงไม่อาจสังเกตทันเพราะความหลงไหลในมนต์เสน่ห์ที่บังคับอยู่ต่อผิงมันบังตาเสียจนหมดสิ้นจนไม่อาจมองเห็นสิ่งอันใดอีกแล้วเว้นเสียจากต้องรอฟังคำจากผิงเพียงผู้เดียวเยี่ยงนั้นกลับเข้าเรือนก่อนเถอะนะผิงประเดี๋ยวสายมากแดดจะร้อนข้าไม่อยากเห็นผิงต้องดำเพราะแสงแดดและจะไม่งามนะ บอกเสียงอ่อนหวานด้วยห่วงใยที่มาจากหัวใจผิงยิ้มหวานอย่างพึงพอใจยิ่งเห็นคุณหลวงรักยิ่งเห็นหลงก็ยิ่งปลาบปลื้มกับมนต์เสน่ห์ที่ได้หลอกใช้งานให้คุณสร้อยหน้าโง่ทำแทน
ไม่เจ้าค่ะ บ่าวยังไม่อยากเข้าเรือน บ่าวเบื่อเรือนยิ่งนัก เรือนเล็กๆอยู่กันทั้ง3 คน แล้วหากวันใดที่ตาหนูเติบใหญ่ขึ้นตาหนูคงอับอายเพื่อนฝูงยิ่งนัก ที่มีพ่อเป็นถึงคุณหลวง แต่ต้องอยู่เรือนเล็กๆเยี่ยงนี้
ผิงทำเสียงน้อยอกน้อยใจพร้อมกับแอบลอบยิ้มชำเลืองมองหน้าคุณหลวงที่มีแววครุ่นคิด จริงอย่างที่ปากผิงพูดวันหนึ่งตาหนูต้องเติบใหญ่แน่ๆหากยังต้องอยู่เรือนเล็กๆเยี่ยงนี้ตาหนูคงอับอายแล้วท่านเล่าท่านที่เป็นบิดาจะเวทนาต่อตาหนูมากเพียงไร มันก็จริงดังที่ผิงพูดดอกนะเยี่ยงนั้นผิงต้องการอันใดหรือต้องการเรือนหลังใหม่ที่ใหญ่โตกว่าเรือนนี้และต้องมีบ่าวไพร่มากมายหลายคนที่คอยรับใช้ตาหนูลูกของเรา
คงไม่ต้องถึงกับปลูกเรือนใหม่ดอกเจ้าค่ะ เพียงเรา3 คนพ่อแม่และลูกย้ายขึ้นไปอยู่บนเรือนใหญ่ และให้คุณสร้อยย้ายเข้ามาอยู่ที่เรือนเล็กของเราแทนก็สิ้นเรื่อง นะเจ้าค่ะคุณหลวงเจ้าค่ะ
คุณหลวงพยักหน้าอย่างเห็นด้วยเมียควรต้องยกย่องออกหน้าออกตาจริงสินะผิงพูดถูก เยี่ยงนั้นข้าจะทำตามที่ผิงปรารถนา คุณหลวงขจรพูดเหมือนคนไร้สติดวงตาเลื่อนลอยผิงจึงแสยะยิ้มอย่างสมอารมณ์หมาย